สวัสดีครับพบกับช่างเจกันอีกแล้วนะวันนี้ก็มากับรถยอดฮิตประจำร้านนั่นคือ Suzuki Swift นะครับต้องบอกก่อนว่า Swift คันนี้ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับลูกค้าเคยนำมาให้ช่างเจแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้แล้วนะครับ มาปีนี้นะครับไม่เย็นนะครับซึ่งแน่นอนครับ ลูกค้าพร้อมที่จะ ซ่อมแก้ไขแล้วนะครับ อ่าสองปีก่อนนะครับก็ทำการเปลี่ยนโอลิงนะครับแล้วก็ล้างวาล์วเพราะว่า อ่าเป็นจุดยอดนิยมที่ ซูซูกิ จะต้องรั่วนะครับเป็นจุด เป็นทุกคันนะบอกเลยว่าเป็นทุกคันนะครับตรง Expansion Valve แต่ว่าณเวลานั้นนะครับจังหวะช่วงโควิดนะครับแน่นอนครับ ทุนนะครับในการที่จะ แก้ไขตรวจเช็คทั้งหมดทั้งระบบเลยเนี่ยณตอนนั้น หลายๆท่านยังไม่พร้อมแน่นอน แล้วก็ลูกค้าเองก็ยังไม่พร้อมมาวันนี้นะครับลูกค้าก็ มานะครับยก เช็คทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ช่างเจจะเนรมิตอุณหภูมิความเย็นนะครับ Suzuki Swift นะครับได้เย็นมาตรฐานเหมือนในทุกๆคันไหมนะครับ เดี๋ยวพามาตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับไม่มีอะไรมากคันนี้ให้ดูก่อนว่าเนี่ยครับจุดรั่วประจำเขาเลยนะครับเงาฉ่ำอยู่นั่นแหละครับ Expansion Valve มันรั่วเป็นตะกังเป็นตามดไปหมดแล้วนะครับ อ่าการแก้ไขก็ต้องบอกว่าต้องไล่น้ำมันเก่าทิ้งนะครับเพราะว่าน้ำมันเก่ามันเป็นกรดไปแล้วนะครับ อ่าดีไม่ดีตู้แอร์ก็ อาจจะรั่วนะครับอาจจะรั่วไปแล้วนะครับ และส่วนใหญ่ก็รั่วนะครับส่วนใหญ่มันก็รั่วอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่า ทางกายภาพโครงสร้างมันเป็นแบบนั้นนะครับยังไงมันก็สักวันก็ต้องรั่วอยู่ดี ลูกค้าให้ทำการแก้ไขไปเลยนะครับ เราจะมาจัดการนะครับแล้วก็มาดูกันว่า ทำแล้วนะครับมันจะมาตรฐานไหมนะครับดูคลิปช่างเจได้เลยนะครับทุกๆคลิป ค่าอุณหภูมิค่าการทำงานทุกๆคลิปนะครับ เท่ากันหมดนะครับเรียกว่ามาตรฐานได้เลย อ่าเราก็มาตรวจสอบเบื้องต้นนะครับว่ารถวิ่งมากี่โลนะครับเพื่อจะดูแนวโน้มนะครับ รถวิ่งมา แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในย่านปกติที่เจอนะครับมันมีตั้งแต่ สามหมื่น โล หกหมื่น แปดหมื่น นะครับ สเกลเนี้ยส่วนใหญ่ตู้แอร์รั่วนะครับน้อยคันที่จะขึ้นหลักแสนนะครับ แสนก็ประมาณแสนสองนะครับอ่านั่นนะเท่าที่ช่างเจจำได้นะครับแสนสองคือ สุดๆแล้วนะครับไดเออร์จะแตกแล้วนะครับอันนี้ แปดหมื่น กิโลเมตร อ่ารถเป็นระบบแอร์ manual นะครับเป็น manual สบายนะครับรุ่นนี้สบายมากทำแอร์ manual นะครับเพราะว่า ค่าสวิงเขาค่อนข้างอ่าเรียกว่าค่าคาดเคลื่อนเขาสวิงได้มากนะครับจะต่างจากแอร์ออโต้แอร์ออโต้นั้นจะต้องเซตให้มันเป๊ะๆเลยนะครับไม่งั้น ตอนที่เรา อ่าเปิดแอร์ในระบบหมวดออโต้เนี่ยทุกอย่างมัน run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในแอร์ออโต้นี่คือต้องเป๊ะจริงๆนะครับ อ่าถ้าไม่เป๊ะเนี่ยตอนมัน run ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันเอาความเย็นออก ได้ไม่ดีนะครับแอร์ไม่ตัดนะครับแอร์ไม่ตัดลมก็ดังลั่นอยู่งั้นนะครับใครที่ใช้เป็นระบบแอร์ออโต้จะรู้นะครับว่าโอ้ถ้ารถแอร์ไม่เย็นจริงๆนี่คือ งานเข้านะครับ ดังนั้นการเซต Suzuki Swift เอ่ยนิสสันอเมร่ามัดนะครับ แม้แต่แอททาเองนะครับรถพวกนี้ต้องเป๊ะจริงๆนะครับไม่เป๊ะมีเหนื่อยนะครับแก้กันเป็นว่าเล่นแน่นอน อ่ะนี่เราก็มาสู่ขั้นตอนการถอดแผงนะครับถอดแผงคอนเดนเซอร์ นะครับคอมเพรสเซอร์แล้วก็ท่อแอร์นะครับก็เหมือนนะครับทุกทุกๆคันนะครับของ Suzuki Swift ก็จะถอดแบบนี้ทั้งหมดตามขั้นตอนงานนะครับ พอเราทำงานตามระบบนะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะไม่ได้มีอะไรนะครับแต่เราต้องทำคลิปเพื่อ ส่งงานให้กับลูกค้าให้เจ้าของรถนะครับได้เห็นว่า เราทำอะไรกับระบบแอร์รถเขาบ้างนะครับไม่ใช่ว่า อ๋อทำนั้นแล้วทำอันนี้แล้วจริงไม่จริงไม่รู้นะครับแต่เราถ่ายคลิปเนี่ยให้เห็นเลยว่าเออเราถอดออกมานะนี่นะครับถอดออกมานำมาลงมาล้างนะครับ อ่าถอดออกมาจริงๆนะครับนี่ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นกรรมวิธีต่างๆนะครับที่ช่างจะต้องรับผิดชอบก็คือทำความสะอาดล้างและ set up ให้ระบบกลับมาทำงานได้เต็มกำลังความสามารถของระบบแอร์นะครับ อันนี้เราก็ทำการนะครับถอดตัวกรอง radiator ออกนะครับก็ มีการสึกหรอบ้างนะครับดำบ้างนะครับแต่ว่า อ่า เรียกว่าไม่ถึงกับตันนะครับเพราะว่าตัวนี้ ช่างเจเสริมน้ำมันคอมนะครับเสริมน้ำมันคอมแล้วก็ใส่น้ำมัน ยู วี ด้วยนะครับ ตอนที่ลูกค้าเข้ามาแก้ไขเรื่องรั่วที่วาล์วแล้วก็จะเห็นมันเขียวๆนะครับอมเขียวอยู่ น้ำมันเพียงพอต่อระบบนะครับ เพราะว่า Suzuki Swift นะครับ เขาจะร้อนนะครับจะร้อนนี่ คอมเพรสเซอร์มันอยู่ใกล้ header นะครับไม่ว่าท่านจะใช้แอร์หรือว่าไม่ได้ใช้แอร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับ ท่านวิ่งเนี่ย header เนี่ยตรงกระเปาะที่มันรวมจากสี่เนี่ยมาเป็นหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันร้อนมากแล้วมันจะแผ่นะครับแผ่ความร้อนออกด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ มันจะแผ่มาหาคอมเพรสเซอร์ด้วยทำให้น้ำมันในตัวคอมเพรสเซอร์นะครับร้อนนะครับ ร้อนร้อนมากครับ ช่างเจเคยวัดแล้วมันอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะ ที่เนื้อเสื้ออลูมิเนียมของ อ่าตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ในตัวน้ำมันก็น่าจะ drop ลงไปประมาณ แปดสิบ กว่าองศานะครับ อ่าแต่มันก็เรียกว่าเฉียดเฉียดแล้วอ่ะนะครับ มันเฉียดเฉียดแล้วอ่ะความความนิ่งนะครับ ความนิ่งความ คงสภาพของน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันก็ ก็ล่อแร่แหละนะครับผมเรียกว่าล่อแร่เลยเพราะว่ามันร้อนร้อนแตะเพดานพอดีนะครับ เราทำการลงน้ำยานะครับ เพื่อเอาสิ่งสกปรกนะครับ ที่เกาะติดที่แผงคอนเดนเซอร์ออกนะครับ ก็ได้ประมาณนึงแล้วนะครับทำการล้าง ขาวแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมครับเนื้ออลูมิเนียมก็จะขาวขึ้นนะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากนำแผงนะครับ ไปล้างรอแห้งนะครับ ก็มาปรับตั้งระยะนะครับ ระยะชุดคลัตช์นะครับ แล้วก็ล้างไส้ในนะครับ เอี่ยมแล้วนะครับ ไม่เหลือน้ำมันนะครับ ไม่เหลือ ไม่มีน้ำมันออกมานะครับ แห้งแกรกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะต้องเซตน้ำมันเข้าไปในคอมเพรสเซอร์ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งเติมไปทีหลัง หลังจากรอแผงแห้งนะครับ เราก็มาติดตั้งตัว dryer นะครับ ตัวนี้ใช้ของทางเดนโซ่นะครับ ล็อตนะครับ วันที่บรรจุผลิตภัณฑ์นะครับ วันที่เจ็ดเดือนสี่สองพันยี่สิบสามนะครับ ใหม่สดนะครับ ทางเราใช้ของสดนะครับ เอามาจาก ศูนย์เดนโซ่โดยตรงนะครับ ไม่ได้ขี่รถไปซื้อไปเรื่อยนะครับ ซื้อจากศูนย์นะครับ ศูนย์แต่งตั้งเชียงใหม่เลยนะครับ ก็จะติดตั้งนะครับ เข้าไปในส่วนนี้นะครับ อ่าเช้านี้ครับเราก็จะมาทำการยกคอนโซลนะครับ ก็มาตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นกันก่อน อันนี้ ช่องลมนะครับ ช่องลมของลูกค้ามีการ หักมานะครับหนึ่งซี่นะครับ ถ่ายไว้ก่อนเนาะ อีกข้างหนึ่งก็ดูเหมือนปกตินะครับ ก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะดูแล้วลูกค้าค่อนข้าง เรียกว่าสะอาดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงช่างเจจะ เก็บนะครับ เก็บซ่อนตัว สายไฟ กล้องหน้ารถให้ไว้ใน ในขาด้านบนนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้เวลาเราขับรถเนี่ย มันจะรบกวนสายตานะครับ งานเล็กๆน้อยๆพวกนี้เดี๋ยวช่างเจจัดการให้เลยนะครับ นะครับตอนนี้ก็ค่อยๆถอดนะครับ ถอดชุดเครื่องทรงเครื่องเสียงนะครับ เพราะว่าต้องยกคอนโซลออกนะครับ ก็ในจุดนี้นะครับที่มันหักนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีการงัดด้านข้างนะครับ ทางเหงินเหยินอยู่ครับ มีรอยงัดนะครับ บิน ไม่แน่ใจว่างัดทำอะไร แก้วใส่น้ำ รอยงัดนะครับ อ่าแต่ก็ต้องแจ้งก่อนว่าเหมือนเดิมนะครับว่า Swift เอยมิราจเอยนะครับเวลาถอดตู้นะครับน็อตซ้ายขวานะครับข้างละสองตัวนะครับ มันจะเป็นรอยนะครับ สีนะครับอาจจะเป็นรอยนะครับหัวน็อตอาจจะเป็นรอยอันนี้เป็นรอยมาอยู่แล้วนะครับยังไม่ได้ขันนะครับแค่จากโรงงานหัวน็อตก็เป็นรอยแล้วนะครับ นี่เราอัดออกนะครับโอกาสที่สีนะครับจะถลอกก็มีนะครับต้องแจ้งให้ ทำใจไว้ก่อนนะครับ อ่ะอันนี้นะครับก็ทยอยถอดนะครับทยอยถอดก็มาถอดชุดปลั๊กตรงนี้อยู่ ก็พบเห็นนะครับว่านี่ จิ้มอยู่ อันตรายนะครับเนี่ย สายนี่เป็นสายอะไรนะครับผม แต่เหมือนไปทำเป็น ยู เอส บี นะครับคิดว่าน่าจะทำเป็น ยู เอส บี น่าจะปอกลงไปในตัว สายไฟเอานะครับหรือไม่ก็จ้ำกับ ที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับแบบนี้มันค่อนข้างอันตราย อันนี้เราก็ทำการถอดนะครับชุด Cooling Unit นะครับออกมาทั้งยวงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการนะครับ ขันน็อตนะครับแล้วก็เปิดฝาถาดออกมาดูนะครับว่า สภาพตู้แอร์เป็นยังไงนะครับมีการรั่วไหมนะครับ เก่านั้นกี่กากมันกินไปหมดแล้วนะครับมันเป็นตะกัง อ่านะครับอันนี้เราก็ทำการเปิดนะครับถาดตู้ออกมาแล้วนะครับ มองเผินๆอู้ไม่มีรั่วแฮะนะครับมองเผินๆเนาะ ดูเอี่ยมเกลี้ยงเกลานะครับ ดูนะครับ เหมือนไม่มีอะไรนะมา ให้ดู เขียวนะครับ น่า <laughs> เห็นไหมครับเขียวอยู่นะครับ ประจำเขานะครับตรงจุดตรงนั้น นะครับซูซูกิ Swift เวลามันรั่วมัน ถ้ามี ยู วี จะสะดวกนะครับเนี่ย เห็นไหม มีละออง ยู วี นะครับ ง่ายต่อการตรวจเช็ค แบบนี้ไม่ต้องไปจุ่มน้ำหรอกครับ เปลี่ยนตู้โลด นี่ก็หลังจากที่นะครับฉาย ยู วี เห็นแล้วนะครับว่าตู้แอร์รั่วนะครับ ก็จัดไปนะครับตู้แอร์เรามีพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แอร์นำเข้านะครับ รูปแบบของตัวตู้จะแตกต่างจากตู้ติดรถนะครับตู้ติดรถจะเป็น อ่า ลามิเนตนะครับก็จะเห็นมันเป็นซี่นะครับเห็นเป็นร่อง แต่ถ้าเป็นตู้ที่ยังเจใช้ประจำนะครับมันจะไม่เป็นร่องเห็นไหม มันจะตันไปทั้งแผง ซึ่งลดการอ่า เกาะตัวของน้ำที่มันอยู่ในนี้นะครับบางทีมันเกิดเนี่ยอย่างตรงเนี้ย มันโดนลมนะครับลมมันไม่โดนไม่ใช่โดนลมมันไม่โดนลม บางทีอาจช่วงอ่าน้ำยาแอร์ขาดเนี้ยตู้อาจจะยังไม่รั่วเพราะว่า โอริงตรงวาล์วชอบรั่วก่อน ระหว่างตอนที่รั่วเนี่ยน้ำแข็งเนี่ยอาจจะเกิด อาจจะเกิดตามซอกตรงนี้ เนี่ย ตามพวกซอก ร่องตรงเนี้ยนะอาจจะเกิดเพราะตรงนี้มันบางนะครับเมื่อเกิดน้ำแข็งปุ๊บน้ำแข็งมันก็กัดตัวเนื้ออลูมิเนียม ก็รั่วนะครับเพราะว่าระบบแอร์เป็นแรงดันนะครับมันจะดันออกมานะครับแรงดันมันจะดันออกมา พอไอ้เนื้ออลูมิเนียมมันเริ่มก่อนปุ๊บแรงดันมันชนะครับก็รั่วเป็นเรื่องที่จะต้องได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ ก็จัดการนะครับเปลี่ยนเป็นตู้นำเข้า นะครับตอนนี้เราก็ทำการประกอบนะครับประกอบระบบแอร์นะครับเข้าที่เข้าทางนะครับแต่ยังไม่ได้ประกอบคอนโซลนะครับยังไม่ได้ประกอบคอนโซลเลยนะครับประกอบแค่ชุดตู้ ยูนิคนะครับเพื่อที่จะทำการ เช็ครั่วนะครับตอนนี้ก็อัดแรงดันนะครับที่สามร้อยยี่สิบห้านะครับเกือบสามร้อยสามสิบนะครับเลยมานิดนึง งานประกอบก็ไม่มีปัญหานะครับงานประกอบไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเข็มนิ่งกริกนะครับถ้างานประกอบประกอบไม่ดีไม่แน่นนะครับ เข็มมันจะเด้งนะครับมันจะตีกลับนะครับเพราะว่าแรงดันมันจะตกลง อันนี้ประกอบแน่นทุกอย่างนะครับโอริงไม่มีปิ้นไม่มีอะไรนะครับ เรียบร้อยนะครับงานประกอบก็เหลือทำการ แวคคัมนะครับแวคคัมระบบเช็คด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็จัดเตรียมนะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับน้ำมัน ยู วี นะครับเหมือนในทุกๆคลิปไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะว่าเราทำงานบน แผนงานนะครับตามปกตินะครับในรถทุกๆรุ่นก็จะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับในรถรุ่นเดียวกันก็จะทำรูปแบบเดิมมันทั้งหมดแหละนะครับแกะแผงล้างคอมล้างนะครับเช็คตู้ล้างท่อนะครับไล่น้ำมันเก่าทิ้งให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้เราก็คำนวณขึ้นมานะครับก็ได้ตามนะครับบอกได้เลยว่าตามสเปคนั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่ช่างเจบอกไม่ได้หรอกว่ามันกี่ซีซีอะไรยังไงเพราะมันเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็นข้อมูลของในกลุ่ม เอ ซี Express นะครับแล้วก็คนรักแอร์นะครับมันเป็นข้อมูลงานเฉพาะด้านไม่สามารถที่จะไปเปิดเผยต่อสาธารณะได้อันนี้ต้อง โปรดเห็นใจช่างเจด้วยนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะเติมนะครับดูดเข้าไปเลยนะครับ ในระบบแอร์นะครับตัวหนึ่งมีอยู่ในคอมแล้วนะครับอันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะครับช่างเจก็ทำการประกอบคอนโซลเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ยู เอส บี นะครับอันนี้ลูกค้าให้ นำออกเลยนะครับเพราะว่าตามที่ช่างเจแจ้งนะครับมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะเพราะว่าเอา อันเนี้ย ขั้วลบนะครับก็ลงตัวถังนะครับพันแบบนี้ยังโอเคนะครับยังพอ ก้อมๆแก้มๆนะครับแต่ขั้วบวกเนี่ยนะครับ เสียบลงไปที่ขั้วปลั๊กเฉยๆนะครับไม่มีการบักกีเนี่ยขับไปแล้วมัน spark นะครับ ระบบไฟรถรุ่นใหม่ๆมัน sensitive นะครับถ้าเกิด แตะกันนิดเดียวนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับอาจดับกลางทางได้นะครับกำลังขึ้นเขาหรืออะไรเงี้ยแล้วสะเทือนนะครับสายไฟมันสะเทือนตึกๆเนี่ยข้ามขั้วขึ้นมาเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าเลยอ๋อผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอาออกให้ผมด้วยจัดการเอาออกให้นะครับ อ่ะมาติดตั้งกรองแอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับช่างเจจะใช้กรองแอร์ที่ กัน พี เอ็ม นะครับกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ ก็ติดตั้งนะครับ อยู่ในชุดงานซ่อมเปลี่ยนตู้แอร์อยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูค่านะครับตอนนี้ปิดเครื่องแว็กแล้วนะครับ สุญญากาศในระบบมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ไมครอนนะครับ ต่ำกว่าค่ามาตรฐานเยอะนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำยานะครับเติมน้ำยาแอร์อันนี้อาจจะต้องเติมแบบคว่ำถังนะครับเพราะว่าเกินเวลาส่งรถลูกค้ามาแล้วนะครับเกินมาสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวต้องคว่ำถังเติมเพื่อ ย่นเวลานะครับส่งงานให้ไวที่สุดนะครับ อ่าส่วนนี้ช่างเจก็อัดเข้าระบบแบบ liquid เลยนะแบบน้ำนะครับอัดเข้าไปเลยนะครับยังใสอยู่เลยเนาะ อัดเข้าไปตามสเปคเลยนะครับเดี๋ยวตูมเดียวนะครับ แล้วเรามาดูว่า ช่างเจ set up ระบบไปแล้วนะครับแอร์จะ เย็นดีเย็นไวไหมนะครับมาเดี๋ยวลองไปดูกันเลยเพราะว่าตัวนู้นอัด เข้าระบบเต็มเลยนะครับรอบเดียว เรียกว่าอัดเลยละ เพราะใช้เป็นของเหลวเข้าสู่ระบบ อ้าวสตาร์ทรถ โอ้โหแบตลูกค้านะครับ แบตลูกค้าเสื่อมแล้วนะเดี๋ยวช่างเจดูน้ำกันให้เห็นแวบๆแล้วว่าเป็นแบต เอ็ม เอฟ อ้าวยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับ โอเคเร่งก่อนเลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดพัดลมเบอร์สี่เลยนะครับรวดเดียวตั้งก่อนนะครับ โอเคลมวนในรถนะครับ มาเดี๋ยวเราดูตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบสองจุดห้า นะครับที่หัวเซ็นเซอร์ เปิดแอร์ เราจะดูดิว่ามันจะลงไป ไวขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ หกโมงยี่สิบแปดนาทีนะครับ อุณหภูมิสามสิบสองแล้วนะครับ ยี่สิบเก้าจุดสองนะครับ ลงตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับแป๊บเดียวเย็นนะครับ ยังไงครับลงวึบวึบวึบเลยนะครับ อุณหภูมิพร้อมใช้งานนะครับอยู่ที่สิบสององศานะครับอุณหภูมิพร้อมใช้งานหมายความว่า อ่า แบบเนี้ยโดนแดดได้แล้วนะครับความเย็นไม่ drop นะครับ คือสิบสององศาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้เวลา ขนาดไหนนะครับ สิบเจ็ดจุดแปด สิบหกจุดแปดนะครับโอ้โหลงทีละหนึ่งองศาเลยนะครับ ลงโหดไหมล่ะนะครับ สิบห้าจุดแปด ลงทรงนะครับ ลงโหดมากนะครับ สิบสี่จุดเก้านะครับ โดดทีหนึ่งองศาหนึ่งองศาเลยนะครับ สี่จุดสามอ่าเริ่มอิ่มแล้วใกล้จะสิบสองแล้วนะครับ สิบสามจุดแปด สิบสามจุดสี่อ่า สิบสองจุดแปด อ่า ใช้เวลาไป นะครับ สองนาที สามนาทีนะครับสามนาทีโอ้รถยังไม่ทันได้ออกตัวเลยนะครับกำลังวอร์มรถอยู่เลยนะ นี่อุณหภูมิร้อนๆนะครับ อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวปล่อยมันรันไปก่อนนะครับว่า ต่ำสุดจะอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าช่างเจเติมแบบน้ำนะครับนี่ วันนี้เติมแบบน้ำเร่ง นะ <laughs> ครับรีบเร่งนะครับเพราะว่าเกินเวลาส่งงานลูกค้าละ เติมแบบน้ำนะครับของเหลวเข้าสู่ระบบ อันนี้ต้องมีเทคนิคในการเติมนะครับ หลับหูหลับตาเติมนี่มี overcharge นะ เดี๋ยวรอมันตัดแล้วกัน อันนี้เราก็ ตรวจสอบกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าลูกค้ามารับรถแล้วนะครับตอนนี้นะครับค่าการทำงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องอยู่แล้วนะครับ low pressure ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ ยังเย็นได้อีกนะครับยังลงได้อีกมันจะลงมาที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก เลยนะครับ ส่วน high pressure นะครับตอนนี้อยู่ที่ สองร้อย นะครับ จริงๆต้องอยู่ที่ สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยสิบห้า นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยนะครับ อ่า ครับท่อนี้เย็นแล้วนะครับเนี่ยน้ำมาเกาะแล้วนะครับ เย็นทั้งเส้นนะครับน้ำ ไปดูอุณหภูมินะครับ นะครับฝ่ามือนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ลมส่งอยู่ที่ ห้าจุดสี่ องศานะครับอุณหภูมิที่ผมนั่งนะครับจาก สามสิบสามนะครับตอนนี้เหลือยี่สิบห้าแล้วนะครับ รันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทดสอบระบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนส่งงานแต่ใช้จริงก็คงไม่ได้ใช้ค่านี้อยู่แล้วนะครับ เรา ทำงานเราต้องดูจุดพีคของระบบต่างๆนะครับตอนนี้คืออยู่ในค่ามาตรฐานแล้วนะครับ ห้าถึงแปด องศานะครับ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องส่งงานแล้วนะครับก็เป็นงาน เปลี่ยนตู้แอร์นะครับ เป็นเซตงานเปลี่ยนตู้แอร์นะครับเป็นการทำงานของทางร้าน พี เจ แอร์รถยนต์ถ้าใครชอบงานช่างเจนะครับแล้วเออตู้แอร์ฉันน่าจะรั่วนะ เนี่ยชอบแนวทางการเปลี่ยนตู้แอร์แบบเนี้ย ก็เรียนเชิญกันได้นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนตู้แอร์ของช่างเจนั้นรับประกันตัวไหล่สองปีนะครับ รับประกันงานประกอบหนึ่งปีนะครับไม่ว่าจะขันท่อน็อต ขันน็อตนะครับที่ท่อนะไม่ว่าจะจุดไหนของระบบขันไม่แน่นเกิดรั่วเนี่ย เคลมงานได้นะครับหรือว่าโอลง O-ring นะครับ ใส่เกิดมีรอยฉีกบินขึ้นมานะครับในหนึ่งปีเนี่ยเคลมได้เลยครับไม่มีปัญหา ตู้แอร์นะครับในหนึ่งปีเกิดมีปัญหาเกิดนั้นเป็นตู้หลุด คิว ซี เนาะ เคลมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเกินหนึ่งปีไปแล้วนะครับตู้แอร์เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่จะ มีค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าบริการถอดประกอบและค่าน้ำยาแอร์ซึ่งตรงนี้ไม่แพงนะครับก็ตามค่าปกตินั่นแหละนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เรียกว่าหนาวแล้วนะครับใช้คำว่าหนาวได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับผม ฝากร้านกันด้วยนะครับ ลูกค้ามาแล้วนะครับขอบคุณครับ อ่าเกือบลืมนะครับ เดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับว่าอุณหภูมินะครับที่ตูดคอมเพรสเซอร์เนี่ยนะครับ มันจะมีอุณหภูมิร้อนเท่าไหร่นะครับทำไมช่างเจถึงขยันขยันให้ลูกค้าฉีดน้ำล้างแผงนะครับ เอาเรามาดูกันนะครับ ยิงเลเซอร์เลยนะครับ นี่ยิงที่จุดตูดมันนะ นี่นะครับที่ตูดนะครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสอง เอาตีเลขกลมๆ เก้าสิบ นะครับ ค่าคาดเคลื่อนนะครับ ตีเลขกลมๆ เก้าสิบ มันจะยิง เก้าสิบห้า เก้า อะไรก็แล้วแต่ผมตีเป็น เก้าสิบ อ่ะนะครับ ความสามารถของน้ำมันนะครับ ส่วนใหญ่เลยบนโลกนี้หลักมันคือ หนึ่งร้อย นะครับ เห็นไหมมันอยู่ตูดคอมมันร้อนมันร้อนมากนะครับ ถ้าเราปล่อยให้แผงแอร์ตันเนี่ย น้ำมันคอมมันจะเสื่อมไวมากนะครับ แล้วคอมเพรสเซอร์จะเสียนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยตอนซื้อมาก็ไม่เห็นต้องดูแลอะไรเลยนะครับ แต่ตอนซื้อมาทุกอย่างมันใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนเราใช้ไปมันก็เสื่อมสภาพครับ อ่า ตัวเนี้ยคอมมันก็เสื่อมแหละ แต่ว่าเราสามารถที่จะฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานอยู่ในเกณฑ์นะครับ นี่ก็ทำให้ดูให้เห็นนะครับว่าตูดคอมเพรสเซอร์ของ Suzuki Swift มันร้อนมาก เพราะมันรับการแผ่ความร้อนมาจาก header นะครับ ห่างไม่ถึงนิ้วนะครับ เห็นหัวน็อตเนาะนะครับ ใครไม่เห็นเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ หัวน็อตเนี่ย เนี่ยหัวน็อตเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับ เงินเงินเนี่ยครับ ร้อนนะครับ แต่ยิ่งขับขึ้นเขานะครับ ลากทางยาวๆนะครับ คิดดูว่ามันจะอวมขนาดไหน ดังนั้นดูแลเรื่องแผงคอนเดนเซอร์ตัวนี้ให้ดีนะครับ